สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน สิมาเฮ็ดเมนูเด้อพี่น้องบาทนี้เด้อเมนูซื้อมื้อเช้านี้ฮะละ
นั่ง เมนูหยัง
กระปูกระปูนา
เพิ่นว่าเพิ่นสิยำกับปูนาสู่กิน
ยำกระปูนาเด้อ
ยำดิบบ่อ้นหรือว่า
ดิบเด้อ
เออข่อยน่ะบ่เคยกินพี่น้องข่อยสิเบิ่งสูตรเพิ่นอยู่นี่คันว่าแซ่บแล้วสิเฮ็ดตามเบิ่งซะก่อน
เบิ่งซะก่อน เออเบิ่งซะก่อนนี่
เบิ่งซะก่อน
ยำกระปูนา มาหับชมแล้วก็เบิ่งกันเด้อว่าพี่น้องว่ามีหยังแน่หยังแน่หยังแน่แล้วเฮาเฮ็ดได้แน่มาเบิ่งกัน
สิใส่หยังแน่เนาะ
นี่ละพี่น้อง ผักที่เราจะเตรียม ผักทางซ้ายเนี่ยมันเหลืองๆนะมันก็ใส่ได้อยู่ดอกพี่น้องเลือกเอา เพราะว่าอุ่นก็ซื้อมาโดนแล้ว อ๋อยังบ่เฮ็ดกินหยังสิมีผักทางซ้าย ผักหอมเปรย์หรือหอมใบเลื่อย พริกแห้งบางคนก็ใส่พริกสดแล้วก็ซอยเอาแต่ว่าคันพริกแห้งก็ตำเอา มีหอมหัวใหญ่กระเทียม แล้วก็หอมแดง แล้วก็หัวสิงไข่
โอ้ นี่อ้นนี่
นี่แหละพี่น้อง แล้วเฮาก็สิมา เฮ็ดแล้วก็มาเบิ่งเลยว่าเฮา สิมาเตรียมและเฮ็ดหยังแหน่นะสาวน้อยก็สิซอยซอยเฮ็ดเด้อพี่น้องจ้า
นี่พริกแดงบ่พอบ่นี่ค่ะ
หึ
หลายอยู่
บ่พอดอก บ่พอ
เอากับ ผสมพริกแห้งนะ
เออสมพริกแห้งตำพริกแห้ง
อืม
เอาเตรียมเฮ็ดเลยบัด
เด้
มาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่ง
เอามาแกะอีปูกันเนาะ
เออ แกะกับปูนากัน
ญาติมันยมมือคือเลยพี่น้อง ญาติมันขังเดียวเลย เออ โอ้เห็ดขากเนาะนางงดเห็ด
เอาให้ออกเด้อพี่น้อง เอาเอาอันนี้ เอา เอาแค่อันนั้นมันบ่
อ้ามันน่ะพี่น้อง
เอาออกเด้ออันนี้มัน
อ๋ออะไรอองมันอ่ะ
เอาออก
อ้าสักปิ้งกินเลยตัวตัวนี้เลย ว้าปิ้งกินกับข้าวโอ้ตาย
<laughs> ถ่วง
แซ่บอะไรได้เนี่ยเออโอ้ยมันเฮ็ดไวอะไรเนี่ย เบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งที่เขาเฮ็ดกัน บ่ญาติมันเลยมันบอก
กระย่านอยู่ข่อยกระย่านอยู่
โอ้ดีแล้วนี่ อ่า
ข่อยกระย่านอยู่
เพิ่นเฮ็ดขาข้องเลยพี่น้อง
ข่อยกระย่านคือกัน
ก็ย่านมันหนีบมือข่อย
เอาออกอันนี้มันพี่น้อง เอาแต่อันนั้น
อืม ออกอันนี้มันเนาะ
อืม
แน่เนาะ คือเห็นมันก็หลาย สำนี้
<laughs> สำนี่แหละ
นั่นว่าหลายเนาะ
บ่ บ่บตลาดนะมีอยู่เจ้าเดียวเกือบบ่ได้
เออ
คันจักแรกไปซื้อตลาดแรงอีก
เนาะพอแล้วทำไมก็
บ่คันแซ่บสุดนาเฮ็ดอีก
สุดหน้าไปยามมื้อเช้านะให้ให้แก้ผู้เดียวใช่พี่น้องนะเป็นของดี
<laughs>
อืมแกปรับจะปรับโอ้นี่นำบ่ทันนักเนาะ
อืม
อืมโอ้ย
นี่แหละ
ป้าคือสิแซ่บขนาดเนาะพูดเบิ่งเด้อสิเบิ่ง
อืมมันมันแน่นี่
นี่แหละอองมันนี่แหละสะออนแห้งเลยนี่ เดี๋ยวเอาทางน้องนัดพี่
ดึงออกแนวนี้เลยพี่น้องเลย
อ่าดึงแล้วเอามาล้างที่บ่นี่
ล้างน้ำเกลือได้
ล้างน้ำเกลืออีกเนาะ
อืมแม่นแหละ
อ๋อ
แนวนี้แหละน้องเลย
เกลือขูดกันเลย
เอาแนวนี้เลย
อืมของอะไร เลยบ่ได้ซอยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดบ่เป็นยันมัน ซึ่งอ้นเฮ็ดไวอะไรมันก็ คนเฮาก็ฮู้คนละอย่างเนาะอ้นเนาะ
อืม
เห็นว่าว่าสิว่าผู้ใหญ่น่ะสิไปฮู้จักหมดทุกเรื่องก็บางเรื่องเฮาบ่ชำนาญก็เฮาก็บ่ชำนาญนะพี่น้องเนาะ
<laughs> แม่นบอก
แม่นแม่น
ยันว่าผู้ลางคนกู
เออกูใหญ่แล้วมึงอย่าเถียงเพิ่นว่าพอแล้วเนาะ
กูใหญ่นะ กูลื่น
เรื่องนั้นคือเรื่องอย่างนั้นเฮาสิมาคันก็เฮ็ดนี่พอฮอดบ่หาโตหกโตนี่มันสิแล้วนี่
กูหูลื่นมึงได้เพราะว่า
เออบ่บ่ได้เกี่ยวได้
อืม
บ่ได้เกี่ยวสิ่งแบบว่า อันผู้ชำนาญเรื่องใดก็เป็นเด็กน้อยเขาเขาเก่งก็มีเนาะอ้น
อืม
เขาก็ได้ไปถามเขาอีกได้เป็นจังได๋ล่ะ คือเรื่องคอมเรื่องการโทรศัพท์นั่นบ่มีแต่เด็กน้อยเก่งเนาะ
อ้าวอีนี่ล่ะ
อืมถามเขาได้มันละเฮ็ดเอื้อยแน่เพิ่นว่า หัก อายุหลายกว่าเขาหักเขาเก่งกว่านะ
แม่นบ่
แนวมันใดเรื่อง
มีแต่โตมันมันมีแต่โตไข่ไข่
โอ้แซ่บขนาดเนาะ
อืม โตน้อยก็สมโตน้อยได้
มันก็มีแต่ไข่พี่น้อง
นี่แหละสิยำให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
ยำปูนาเอาลองเบิ่ง
อืม
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กิน เคยกินแต่ยำเออยำอันทะเลยำปูม้า
อืมบ่มีเลย เฮาบ่มีกระปูทะเลเฮาบ่มีเฮาบ่มีทะเล
เอาก็จะกินกับปูนาเนาะ
เฮาก็มีแต่กระปูนา
เฮ็ด
เฮาก็กินกระปูนานี่แล้ว เอาไปแล้ว
อย่ามัน
นี่พี่น้อง
ไข่เต็มอองเลย
เต็มเบิดทุกองค์อันน้อยก็ซุมอันน้อยได้
ย่างมันผดลงๆเอาข้าวเหนียวจ้ำมัน
มันแดดหนุ่มๆก็หาก็เริ่มเฮ็ดงานอีก
มื้อนี้อากาศร้อนเนาะ
แดดแห้ง อื้อฮ้อนแห้งเขาก็ฮ้อนตีเขา ล้างเกลือเด้อพี่น้องเด้อ
มันถูกโตกับปู
อืมมัน
ที่ดินได้ในซ้ำเลย
ล้างซะก่อน ปิดแล้ว
ล้างอีกน้ำหนึ่งบ่นี่
แม่น
ล้างอีกเด้อจ้ะพี่น้อง ลงน้ำเลยใส่เกลือมันสองเนาะ
อืมใส่เกลือผสมกัน ถ้าผู้ใดบ่แน่ใจก็ ล้างหึงๆหน่อยก็ได้
มันเป็นหยังบ่
อืมแต่ว่ากระปูมันกระปู
เขาขุดเอาได้เนาะ
กระปูหน้าบ้านเฮามันบ่เป็นหยังดอกมันบ่มีเชื้อ โรคหยังดอก เฮาล้างเกลือสะอาด แต่อันเฮากินอันกระปูแถวอัน หนองหานนะตอนอยู่สกลนะมีปีงได้นะมื้อนี้
อุ้ย
มีแต่ปีงมีแต่ลูก
เอาว่าอีหลีบ่
เอาอีหลีเลยเฮาจนบ่กิน
ว่าบ่ได้ยากแต่ว่า
แต่กระปูบ้านเฮาบ่เป็นหยังดอกบ่บ่แม่นหยังดอกอันนั้นอันติดหนองหานในการมีปิง
บ่มีบ้านเฮา มีปิงหลายบ่แถวหนองหานน่ะ
อืม นั่นแหละ ปิงหลาย มาเบิ่งเฮาต้องเตรียมพี่น้องมัน ปอกหอมแดง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยเพิ่นก็บ่เคยกินยำกับปูนา นี่ก็บ่ได้เฮ็ดแต่เฮิงๆแล้ว ถ้าแต่เฮ็ด YouTube มานี่ก็บ่ได้เฮ็ดดอกเมนูนี้ <laughs> ยำกับปูนา ซอยหอมแดงพี่น้อง โอ้สิหายแล้วบัดนี้ ซอยหอมแดงซอยหน่อยก็สมน้อยเลยได้ ซอยได้อยากหายโลด ซอยหอมใหญ่น้ำตาแตกแล้วพี่น้องหายแล้วเด้อ หายแล้ว น้ำตาไหลแล้วซอยหอมแดง หอมใหญ่ เปลี่ยนมีดพี่น้อง ซอยหมกพริกได้พี่น้องมาเลย น้ำตาไหลแล้วพี่น้องหายแล้วหายน้ำต้นหอม
ฮ้อนแดดเนาะวิ่งหัวเนาะ
บ่คันหนาวก็หนาวอีหลีแดดก็แดดอีหลี ฮ้อน
สี่โมงมาจาก
มันก็ซอยหัวสิงไข่นี่ซอยใส่เด้อพี่น้อง เตรียมเครื่อง ไปเลย ซีใบเลื่อยกับอัน นี้ก็ ตั้งสายเนาะ
ตั้งสาย อ้นก็ซอยมะนาวจ้ะพี่น้อง
เตรียมใส่เลยพี่น้อง
บีบลาดบีบลาดแล้วเนาะ
แม่นแหละ
มะนาวเลยบีบลาดบีบลาดนั่น
สิมาปรุงเลยเด้อพี่น้องบาดนี้ อันนี้กระเทียมตำเด้อพี่น้องกระเทียมเอามาตำ ใส่กระเทียม แล้วก็พริกซอยหัวฉิงไข่ซอยหัวหอมแดงหัวหอมใหญ่
อืม
น้ำมะนาว โอ้มีใน
ใส่น้ำมะนาวเลยบ่ เทลงเลย
ใส่น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
เดี๋ยวมันสมโจะซะก่อน
โอ้อย่ามันสมผลเนาะ
อืมมันสมโพด
เป็นโจ้ไว้ก่อน ตามด้วยน้ำปลาเลยพี่น้องหนึ่ง หนึ่งทัพพีเนาะ สอง นี่กับผงนัว สอง น้ำตาล โอ้ยำคือยำมันนะเนาะ
อืม
นี่เป็นตาแซ่บเลยอ้น
อืม จะแซ่บบ่
อืม เคยเห็นเนี่ยยำกระปูนะ
ยำกระปู กระปูเขาก็ล้างน้ำเกลือสะอาดสะอาดเด้อพี่น้องแล้วจังมาเห็ด
อืมหอมเลย
หอมบ่
หอมหอมหอมพี่น้อง
ยำกระปูนา ตอนกินเบิ่งได้ที่ช่องน้องนับพวันแม่น้อยพี่น้อง ว่าสิมันจี๊ดจ๊าดสำใด อันนี้ตอนเห็ด อุ้ย
ผักลงเลยแบบนี้กัน เคยกินบ่น้อหนึ่งเนาะใครก็
เอาหอมลงก็เป็นอันแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แล้วได้นี่เนาะ
แม่นเลยแล้วแล้ว
โอ้หอมคือยำมันอะไรอย่างเงี้ย
ยำปูนา
อืม ยำปูนาจ้ะพี่น้อง แล้วแล้ว
แล้วเรียบร้อยพี่น้องยำกะปูนาเด้อพี่น้องที่ตาแดงๆก็แม่นหยังเด้อต้นหอมเห็ด
ซอยเพิ่นซอยต้นหอมกับซอยมะเขือซอย
นั่นแหละ อันกองผ่าข้างหลังน่ะก็สิสักเด้อพี่น้อง <laughs> เตรียมเสียมากองสักพี่น้องจ้า
เอา
บัดนี้ก็ไปเบิ่งได้ที่อันซ่องอันน้องนัดพ่อหวันแม่น้อยเด้อจ้าตอนกินจ้าบ๊ายบายขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมช่องลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงจ้า
ลาไปก่อนจ้า ฝากช่องเลยได้จ้าช่องน้องนัดพ่อหวันแม่น้อยได้จ้าบ๊ายบายพี่น้อง
บ่าวภาพพาลุย กุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์
ก็น่าตะวันเด้อพี่น้อง
การ <laughs> ทางนั้นดอดว่าจ้าการหน้าตาอ้น